เกมกรรมบทที่สาม คะแนนสะสม ถ้าชีวิตคุณเป็นทุกข์แปลว่าคุณสะสมคะแนนลบไว้มากกว่าบวก วิธีคิดคะแนนในเกมกรรม เกมทั่วไปมักมีการสะสมคะแนนเป็นบวกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตัดสินแพ้ชนะกันตรงที่ใครได้คะแนนมากกว่าเมื่อหมดเวลาเล่น เช่นในเกมฟุตบอลพอหมดเวลาใครยิงประตูได้มากกว่ากัน หรือตัดสินกันตรงที่ใครได้คะแนนตามเป้าก่อนคู่แข่งขัน เช่นในเกมปิงปอง ข้างใดทำคะแนนถึงสิบเอ็ดก่อนก็ชนะไป ส่วนเกมกรรมจะไม่ใช่เช่นนั้น นอกจากสะสมคะแนนบวกแล้ว ยังมีการสะสมคะแนนลบอีกด้วย คะแนนทั้งบวกและลบจะสะสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบเกม และตัดสินรวบยอดขณะตายดับลงในชาติหนึ่งหนึ่งว่า ตกลงคะแนนเป็นบวกมากกว่าลบ หรือเป็นลบมากกว่าบวก ถ้าลบมากกว่าก็จะโดนลงโทษให้เป็นทุกข์ แต่ถ้าบวกมากกว่าก็จะได้รับการตกรางวัลให้เป็นสุข สำหรับคะแนนบวกที่สั่งสมไว้ จะหมายถึงกองบุญ อันเป็นตัวบันดาลให้ใจเป็นสุข และบันดาลชีวิตให้เป็นไปในทางดี ส่วนคะแนนลบที่สั่งสมไว้ จะหมายถึงกองบาป อันเป็นตัวบันดาลให้ใจเป็นทุกข์ และบันดาลชีวิตให้เป็นไปในทางร้าย ขอให้เข้าใจว่าในเกมกรรมนี้ คะแนนบุญกับคะแนนบาป จะไม่นำมาหักลบกัน บุญส่วนบุญ ให้ผลในทางดีตามกำลังบุญ บาปส่วนบาป ให้ผลเป็นต่างหากตามกำลังบาป ยกตัวอย่างเช่น บางคนชอบด่าคนแบบสาดเสียเทเสียจนติดนิสัย ผลของบาปอาจทำให้ปากเบี้ยวไม่น่าดู แต่ในชีวิตเดียวกันนั้น ก็ถวายทานแด่สมณะด้วยความอิ่มใจเสมอ ผลย่อมปรุงแต่งให้ผิวพรรณงดงาม สรุปออกมาชาติใหม่ คือรูปร่างแล้วผิวพรรณงดงาม แต่เป็นคนปากเบี้ยว มีทั้งความน่าชื่นชม และมีทั้งความน่าสังเวชในคราวเดียวกันเป็นต้น การเก็บคะแนนแต่ละแต้มนั้น วัดกันด้วยนิสัยที่ตั้งมั่นถาวรระดับหนึ่ง คือไม่ใช่แค่ทำความดีหนึ่งครั้ง แล้วเก็บได้หนึ่งคะแนน และไม่ใช่ทำความชั่วหนึ่งครั้ง แล้วถูกหักหนึ่งคะแนน คุณจะต้องทำดีอะไรอย่างหนึ่งเป็นปกติ จึงจะเพิ่มคะแนนบวกหนึ่งคะแนน และจะต้องทำชั่วอะไรสักอย่างเป็นประจำ จึงจะเพิ่มคะแนนลบหนึ่งคะแนน ส่วนการทำดีทำชั่วเพียงประเดี๋ยวประดาวจะถูกนำไปเก็บในรูปของแต้มปลีกย่อยต่างหาก และไม่ถูกนำมาคิดคำนวณตัดสินแพ้ชนะ ยามเลิกเล่นเกมในแต่ละชาติจริงจังนัก หัวข้อ การตีความจากผลคะแนนรวม ในเกมเล่นทั่วไปคุณต้องพยายามทำแต้มแลกของรางวัล พอเล่นเสร็จก็มีคนนับดูว่าคุณได้กี่แต้ม และเอาของรางวัลมามอบให้ตามเกม ซึ่งอาจเป็นไปตามข้อตกลงหรือมีการบิดพริ้ว นั่นก็ขึ้นอยู่กับความยุติธรรมของกรรมการตัดสิน แต่สำหรับเกมกรรมนั้น พอเล่นจบในแต่ละชีวิต ธรรมชาติในตัวคุณเอง จะพิจารณาอย่างเที่ยงธรรมว่ามีแต้มบวกสมควรได้รับรางวัลเป็นอะไรบ้าง รวมทั้งดูด้วยว่า คุณมีแต้มลบสมควรได้รับบทลงโทษสักแค่ไหน เพื่อความเข้าใจง่ายและเห็นภาพรวมได้ชัด เรามาดูกันเฉพาะสมบัติสิบข้อที่ทุกคนต้องมีเมื่อเป็นมนุษย์ แต่ละข้อใช้เป็นเครื่องชี้ได้ว่า คะแนนของแต่ละคนเป็นบวกหรือเป็นลบมากน้อยกว่ากัน ข้อหนึ่ง พ่อแม่หรือผู้ที่เลี้ยงดู บวกหนึ่งหากคุณได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีมีการเอาใจใส่ทำให้โตขึ้นมาด้วยความรู้สึกอบอุ่นมั่นคง ลบหนึ่ง หากท่านหรือพวกท่านทำให้คุณโตขึ้นมาท่ามกลางความสับสนว้าเหวและไม่มีฐานความรู้สึกที่มั่นคง ศูนย์คะแนน หากคุณรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูแบบครึ่งดีครึ่งร้ายขาดบ้างเกินบ้างพอดีบ้างเอาแน่ไม่ได้ ข้อสองเพศ บวกหนึ่งคะแนนหากคุณภูมิใจในเพศของตน ลบหนึ่งคะแนนหากคุณมีปมทางเพศไม่ชอบเพศของตนอยากเป็นอีกเพศหนึ่ง ศูนย์คะแนนหากคุณไม่มีความภูมิใจ ขณะเดียวกันก็ไม่มีความเสียใจในเพศของตนเอง ข้อสามรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณ บวกหนึ่งคะแนน หากปกติคุณรู้สึกว่าเดินไปไหนมาไหนแล้วเด่นเกินใครเป็นประจำลบหนึ่งคะแนน หากไปไหนมาไหนแล้วคุณรู้สึกตลอดเวลาว่ามีปมด้อยเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา ศูนย์คะแนนหากคุณมีความรู้สึกประมาณว่าไม่น้อยหน้าใครขณะเดียวกันก็ไม่เกินหน้าใครเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ข้อสี่ แก้วเสียง บวกหนึ่งคะแนน หากคุณภาพเสียงเป็นที่ยอมรับสำหรับตัวคุณเองและคนรอบข้าง ว่าเป็นกังวานน่าฟัง หรือมีอำนาจดึงดูดใจในทางดี ลบหนึ่งคะแนน หากเสียงแหบแห้งไม่น่าฟัง หรือคุณได้ยินเสียงตัวเองจากเครื่องบันทึก แล้วรู้สึกระคายโสต ศูนย์คะแนน หากน้ำเสียงของคุณฟังธรรมดา ข้อห้า สุขภาพและกำลังวังชา บวกหนึ่งคะแนน หากคุณรู้สึกว่าร่างกายโปร่งเบา เคลื่อนไหวได้กระฉับกระเฉงไม่ติดขัด ตลอดจนทำงานหนักได้เต็มที่โดยไม่เหนื่อยง่าย ลบหนึ่งคะแนน หากคุณรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้ง มีอวัยวะบกพร่องเป็นเหตุให้เคลื่อนไหวจำกัด หรือกระทั่งขี้เกียจเพียงเพราะเหตุผลตื้นๆ คือร่างกายอ่อนแอ ศูนย์คะแนน หากสุขภาพของคุณ อยู่ในระดับพอใช้ได้ ไม่เหนื่อยง่ายเกินไป แต่ก็ไม่เป็นเหตุให้กระตือรือร้น อยากใช้กำลังเยี่ยงนักกีฬา ข้อหก ฐานะ บวกหนึ่ง หากรู้สึกว่าคุณมีอำนาจจับจ่ายใช้สอยตามใจชอบเกินกว่าปัจจัยสี่มากๆ ลบหนึ่งคะแนน หากคุณอึดอัดกลัดกลุ้มเกี่ยวกับการเงินที่ลุ่มลุ่มดอนดอน ใช้จ่ายได้แบบกระเบียดกระเสียน หรือกระทั่งเดือดร้อนเรื่องปัจจัยสี่ ศูนย์คะแนน หากรู้สึกตึงๆ ไม่มีสำหรับฟุ่มเฟือย แต่มีรายได้เรื่อยๆ เพียงพอสำหรับซื้อหาปัจจัยสี่ ข้อเจ็ด ที่อยู่อาศัย บวกหนึ่งคะแนน หากคุณมีบ้านที่น่าอยู่ ชวนให้อยากกลับมามีความสุขที่บ้าน อาศัยอยู่ในบ้านด้วยความปลอดโปร่งโล่งใจเสมอ ไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่ อยู่ในย่านคนรวยหรือคนจนก็ตามที ลบหนึ่งคะแนน หากคุณมีบ้านที่ไม่ชวนให้อยากพักอาศัย ชวนให้อยากออกไปค้างคืนข้างนอก อาศัยอยู่ในบ้านด้วยความฝืนใจเสมอ ไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่ อยู่ในย่านคนรวยหรือคนจนก็ตามที ศูนย์คะแนน หากคุณไม่ถึงกับต้องฝืนใจอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับปลอดโปร่งโล่งใจได้ตลอดเวลา เป็นความรู้สึกเดี๋ยวอยากออกเดี๋ยวอยากเข้า เอาแน่เอานอนไม่ได้ ข้อแปด ครู บวกหนึ่งคะแนน หาครูที่มีอิทธิพลทางความคิดที่สุด ช่วยให้คุณมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง สอนให้ขวนขวายหาวิชาใส่ตัว มองโลกในแง่ดี เป็นคนมีศีลธรรม รู้จักเผื่อแผ่ เว้นขาดจากการเบียดเบียนเพื่อนร่วมทุกข์ ลบหนึ่งคะแนน หาครูที่มีอิทธิพลทางความคิดที่สุด บอกความรู้ผิดผิด ทำให้เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน สอนให้รอคนมาป้อนวิชาแบบส่งอ้อยเข้าปากช้าง มองโลกในแง่ร้าย ไม่ต้องสนใจศีลธรรม เห็นแก่ตัว ไม่สนใจว่าทำอะไรแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นแค่ไหน ศูนย์คะแนน หากไม่มีครูที่ทรงอิทธิพลทางความคิดกับคุณ คุณฟังคนโน้นทีคนนี้ที แล้วพัฒนาความรู้ความคิดความเชื่อ ตลอดจนปักใจ เลือกใช้ชีวิตในแบบเบียดเบียน หรือเผื่อแผ่ด้วยตนเอง ข้อเก้า ความเฉลียวฉลาด บวกหนึ่งคะแนน หากคุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจวิชาต่างๆ ตลอดจนกระทั่งพบวิธีแก้ปัญหาด้วยความรวดเร็ว เอาตัวรอดและช่วยคนอื่นได้มาก ลบหนึ่งคะแนน หากคุณเรียนช้า เข้าใจยาก คิดนาน และรู้สึกยากลำบาก แม้จะให้แก้ปัญหาง่ายๆ เอาตัวรอดเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยแก้ปัญหาเสมอ ศูนย์คะแนน หากคุณเรียนรู้ได้ปานกลาง เข้าใจอะไรอะไรได้พอๆกับเพื่อนรอบข้าง เป็นฝ่ายแก้ปัญหาได้เองบ้าง ต้องเป็นฝ่ายพึ่งพาคนอื่น ให้ช่วยแก้ปัญหาให้บ้าง ข้อสิบ วิธีใช้สติคิดอ่าน บวกหนึ่งคะแนน หากคุณมีวิธีคิดที่ดี รู้จักความควรและความไม่ควร ตลอดจนความสามารถยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว ไม่ทำเรื่องชั่วร้ายใส่คนอื่น ลบหนึ่งคะแนน หากคุณมีวิธีคิดแย่ๆ ไม่รู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ตลอดจนปล่อยให้ความรู้สึกนึกคิด ลากคุณลงสู่ห้วงทุกข์โดยไม่จำเป็น รู้สึกเดือดร้อนได้ทั้งที่ไม่มีเรื่องเดือดร้อน และพร้อมจะทำร้ายคนอื่นด้วยกายหรือวาจา ศูนย์คะแนน หากคุณมีวิธีคิดไม่แน่นอน เดี๋ยวลากเข้าสู่มุมอับได้บ้าง เดี๋ยวพาออกจากการหลงป่ามาพบแสงสว่างได้บ้าง อยากเบียดเบียนคนอื่นบ้าง อยากช่วยอนุเคราะห์ให้ใครต่อใครสบายขึ้นบ้าง สมบัติประจำชีวิตแต่ละข้อข้างต้น ล้วนแล้วแต่ก่อแนวโน้มว่าชีวิตของคุณจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ฉะนั้นเมื่อผสมผสานองค์ประกอบของชีวิตเหล่านี้เข้าด้วยกัน ก็ย่อมเป็นประมาณความสุขความทุกข์ที่เกิดประจักษ์กับใจคุณเองแล้วมาทั้งชีวิต เราลองมาสำรวจดูกันคร่าวๆว่าที่ผ่านมาชีวิตนี้ของคุณคือการตกรางวัลหรือบทลงโทษจากเกมกรรมในชาติก่อนกันแน่ ถ้าคุณได้คะแนนลบสิบถึงลบหกแปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยทุกข์มากที่สุด ถ้าคุณได้คะแนนลบห้าถึงลบหนึ่งแปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยทุกข์มากเอาการ ถ้าคุณได้คะแนนศูนย์แปลว่าชีวิตนี้คุณครึ่งสุขครึ่งทุกข์ ถ้าคุณได้คะแนนหนึ่งถึงห้าแปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยสุขเป็นอันมาก ถ้าคุณได้คะแนนหกถึงสิบ แปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยสุขมากที่สุด บุญเป็นที่มาของความสุข ถ้าองค์ประกอบในชีวิตใครสร้างแนวโน้มที่จะทำให้เกิดสุขทางกายทางใจมาก จึงควรกล่าวได้อย่างสมเหตุสมผลว่าเป็นคนมีบุญมาก สำหรับคนที่มีคะแนนต่ำก็อย่าเพิ่งเสียใจ เพราะการที่คุณเป็นหนึ่งในผู้มีสิทธิ์รู้กติกาของเกมกรรมได้ ก็เท่ากับมีทุนเก่าเอื้อให้ชาตินี้พร้อมจะทำคะแนนพิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆที่ไม่เข้าใจเกมกรรมมากนัก